สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สกูสคนสบายดีกันเนาะพี่น้อง ก็มาพบกับเกดอีกครั้งในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 24 พฤษภาคม 2020 นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็อาทิตย์นี้เกดได้หยุด 3 วันเลยนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวัน Memorial Day เป็นวันที่เป็นวันหยุดแห่งชาติของอเมริกานะคะ เป็นวันระลึกถึงทหารที่เสียชีวิตในสงครามนะคะ วันนี้สามีก็เลยได้โอกาสนะคะ เอารถออกมาเพื่อที่จะเอามาล้างนะคะ เกดก็เลยจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนหรอกค่ะ ถามสามีว่าจะพาไปไหนเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน เพราะว่าเอารถออกมานี่คือ รถไม่ได้ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ขับเลยตั้งแต่ฤดูหนาวนะคะ ก็อยู่จอดอยู่แต่ในโรงจอดรถก็เลยเอาออกมา วิ่งดูหน่อยนะคะ โอเคเกดจะพาชมบรรยากาศค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีบอกพี่น้อง
Good job.
Thank you.
วันนี้เป็นวันหยุดอากาศดี ผู้คนเขาก็เลยเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาวิ่งกันเยอะนะคะ ตอนนี้ก็มาถึง car wash แล้วนะคะ ซึ่งที่ตรงนี้รถมาล้างเป็นประจำล้างด้วยตัวเองนะคะที่นี่ แต่เขาก็มีที่ล้างอัตโนมัตินะคะ แต่สามีก็ไม่เข้าเพราะว่ามันล้างไม่ค่อยสะอาด แกก็เลยชอบล้างเองมากกว่านะคะ
Don't put too much soap back on it,
ตอนนี้สามีก็แลกตังค์นะคะ เอาตังค์แบงค์แลกเป็นตังค์เหรียญนะคะ เพื่อที่จะเอาไป หยอดตู้ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นตู้หยอดเหรียญนะคะ ซึ่งหยอดครั้งหนึ่งก็2เหรียญ50เซนต์ก็ประมาณ80บาทนี่แหละค่ะ ก็ล้างได้4นาทีนะคะ และเขาก็มีปุ่มให้เราเลือกนะคะว่าเราจะล้างแบบไหน มีทั้งสบู่ มีทั้งโฟม มีทั้งแว็กนะคะ มีหลายแบบนะคะ เราก็เลือกเอาค่ะ และนั่นก็คือแก๊งฮาร์เลย์นะคะ เวลาวันหยุดอากาศดีๆแบบนี้นะคะ เราจะเห็นแก๊งฮาร์เลย์นี่วิ่งตามถนนเยอะมากค่ะ ส่วนมากก็คือจะมีแต่ฮาร์เลย์นะคะ มีแต่มอเตอร์ไซค์แบบรุ่นใหญ่ๆลักษณะนี้นะคะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์เล็กๆวิ่งตามถนนให้เราได้เห็นนะคะ แถบนี้ ตอนนี้ล้างเสร็จออกมาแล้ว เราก็จะมาช่วยกันเช็ดให้แห้งนะคะ ทีนี้ เพราะว่าต้องเช็ดค่ะบางคนเขาล้างออกมาแล้วเขาไม่เช็ดเขาก็วิ่งไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่เช็ดมันก็จะเป็นรอยน้ำก็ดูไม่สวยนะคะ สามีเป็นคนที่รักรถมากค่ะ Dodge Super Challenger คันนี้อายุ 10 ปีแล้วนะคะ แต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างยังดูใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ เพราะว่าสามีไม่ค่อยได้ออกมาขับเนาะ ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ 4,800 กว่าไมล์นะคะ ยังไม่ถึง 5,000 ไมล์เลยนะ <laughs> 10 ปีนะคะ ยังไม่ถึง 5,000 ไมล์เลยค่ะ ก็สามีไม่ค่อยได้ขับก็อย่างว่าแหละนะคะ ซื้อมาจอดนะคะ ซื้อมาจอดอยู่ในโรงจอดรถค่ะ บอกว่าถ้าเกิดว่าอากาศไม่ดีนี่จะไม่มีการเอาออกมาขับเลยนะคะ ถ้าเป็นหิมะตกฝนตกอะไรอย่างนี้คือแล้วเลยนะคะ ตั้งแต่ฤดูหนาวปีที่แล้วก็จนมาถึงวันนี้นะคะ ก็หลายเดือนแล้วนะคะ เพิ่งจะได้เอาออกมาเนี่ย นี่ก็เป็นสภาพของห้องเครื่องนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังดูใหม่เอี่ยมนะคะ รถ 10 ปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็คิดเอาแล้วกันว่าจอดจนแบตเตอรี่เสื่อมไปหลายอันแล้วนะคะ ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่หลายอันแล้วค่ะ รถคันนี้ความแรงอยู่ที่ 525 แรงม้านะคะ เหยียบแค่นิดเดียวนะคะ พุ่งหงายท้องมาหลายครั้งแล้วค่ะ จนบางครั้งนะคะ สามีเกดก็แทบจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ เขาเวลาที่เขาอยากจะลองเครื่องให้เครื่องเร่งเครื่องให้เร็วๆนะคะ บางครั้งนะคะ คือเขาเอาแทบจะไม่อยู่เหมือนกัน
I'll come right to you like
เช็ดเสร็จแล้วก็มาดูดฝุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นหยอดเหรียญนะคะ ก็หยอดไป 75 เซนต์นะคะ ก็ประมาณ 20 เศษๆเนี่ยแหละนะคะ ตอนนี้เรามาที่เมืองมันสีนะคะ สามีจะไปดูเก้าอี้นะคะ จะไปร้านเฟอร์นิเจอร์ แต่ทีนี้ว่าต้องผ่าน dealer นะคะ ก็คือโชว์รูมขายรถที่เราซื้อรถเป็นประจำนะคะ ที่รถของเราทุกคันก็มาจากร้านนี้แหละค่ะ สามีชอบนะคะ ผ่านไม่ได้ค่ะ ผ่านที่ไรจะต้องแวะเข้ามาดูนะคะ ว่าเขามีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ ไม่ได้ซื้อก็ได้ดูก็ยังดีนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ แต่ละคันเขาก็มีแต่สวยๆงามๆด้วยพี่น้องจ๋าชอบคันไหนก็เลือกเอานะคะ โชว์รูมนี้เขาก็ขายทั้งรถใหม่แล้วก็รถมือสองนะคะ มีอยู่ 4 ยี่ห้อนะคะ ที่เขาขายก็คือ Dodge Ram Chrysler แล้วก็ Jeep นะคะ ในเครือของเขา มีแต่คันสวยๆงามๆด้วยพี่น้องจ๋าอันนั้นก็ Dodge นะคะ ไม่รู้ว่าปีไหนนะคะ อันนี้เป็น Jeep นี่เกดชอบมากค่ะ พวก Jeep ลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น Ram Pickup Truck ซึ่งมีแต่คันใหญ่ๆนะคะ สวยงามค่ะ รถพวกนี้ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกผู้รับเหมานะคะ ที่เขาซื้อไปใช้งาน แล้วก็เป็นพวกชาวไร่นะคะ ที่เขาซื้อไปใช้ขนของขนอะไรเกี่ยวกับพวกงานในฟาร์มอะไรพวกนี้แหละนะคะ แล้วก็มีบ้างกับคนที่เขาซื้อไปไว้ใช้ลากรถ camper ไปแคมปิ้งตามที่ต่างๆนะคะ ลักษณะนั้นค่ะ การซื้อรถใหม่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีการจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่ารถของเขามี มากมายหลากหลายให้เราได้เลือกนะคะ คือมาเราก็มาเลือกเอาเลยนะคะ ว่าเราจะเอาแบบไหนสีไหนนะคะ คือเขามีให้เราหมดทุกรูปแบบนะคะ เว้นแต่ว่าคุณจะต้องการในแบบที่คุณต้องการจริงๆนะคะ แบบสั่งให้เขาทำให้ลักษณะนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณจะเอารถแบบทั่วไปนะคะ คือคุณมาคุณก็มาเลือกเอาได้เลยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนรุ่นไหนนะคะ มีหมดทุกอย่างตามที่คุณต้องการนะคะ ตอนนี้เราขับผ่านมาเจอฟาร์ม อันนี้เป็นฟาร์มของชาวออมิชนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มใหญ่มากค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งชาวออมิชเข้ามาชุมนุมกันที่บ้านหลังนี้ เพื่อมาทำกิจกรรมทางศาสนานะคะ ชาวออมิชจะไม่สร้างโบสถ์เป็นกิจลักษณะไว้ณที่ใดที่หนึ่ง แต่พวกเขาจะไปรวมตัวกันในวันอาทิตย์นะคะ ตามบ้านแต่ละหลัง แล้วก็หมุนเวียนกันไปในแต่ละอาทิตย์เพื่อทำกิจกรรมทางศาสนา หลังจากที่เขาเสร็จกิจกรรมทางศาสนา เขาก็จะทานอาหารร่วมกัน แต่ละคนนี่เขาก็จะทำอาหารไปนะคะ ของแต่ละบ้านก็จะทำไป พอเสร็จแล้วเขาก็จะทานอาหารร่วมกัน เสร็จแล้วเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆ คอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ให้เกดด้วยดีเสมอมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆ คนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ